จุฬาราชมนตรีให้เกียรติเป็นประธานเปิดงานเมาลิดกลางครั้งที่สามสิบสามพร้อมกล่าวชื่นชมคณะผู้จัดงานที่มีความรักความสามัคคีที่สามารถสืบทอดงานประเพณีมาอย่างช้านานมีผู้นำทางศาสนาหัวหน้าส่วนราชการและประชาชนมาร่วมงานอย่างคับคั่ง กกตกระบี่ประกาศยกเลิกเลือกตั้งสสทั้งสามเขตหลังกลุ่มกปปสกระบี่ประมาณ หนึ่งพัน คนปิดล้อมสำนักงานขณะที่นายปอมเพชรประธานกปปสออกมายืนยันจะต่อสู้จนกว่ารัฐบาลยอมปฏิรูปการเมือง เกษตรกรอำเภออ่าวลึกที่สร้างสมประสบการณ์มาความมากกว่าสามสิบปีนำหลักเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันพร้อมเปิดบ้านเป็นศูนย์การเรียนรู้และสอนวิชาด้านการเกษตรให้กับนักเรียนไกลบ้านโดยไม่คิดค่าตอบแทนจนได้รับการยกย่องให้เป็นปราชญ์ชาวบ้าน หอการค้าจังหวัดกระบี่รวมกับแม่ค้าในย่านการถนนคนเดิน และหน่วยการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรวมกันจัดงานวันตรุษจีนเพื่อเป็นการส่งเสริมประเพณีของคนไทยเชื้อสายจีนมีนักท่องเที่ยวต่างชาติและคนไทยเชื้อสายจีนมาร่วมงานอย่างคับขัง สื่อมวลชนจังหวัดกระบี่รวมกับหน่วยงานต่างๆจัดโครงการทำดีตามรอยเท้าพอ หมอบรองเท้าและอุปกรณ์การเรียนให้กับนักเรียนโรงเรียนบ้านถุงสูงเพื่อเป็นการสร้างโอกาสทางการศึกษาให้กับนักเรียนในพื้นที่ชนบท ชาวตำบลเข้าใหญ่อำเภออ่าวลึกรวมกับภาครัฐและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นรวมกันอนุรักษ์ป่าชุมชนบ้านถุงสูงเพื่อการท่องเที่ยวเชิงนิเวศและสนองต่อพระราชดำริของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ